นะครับ วิชาที่จะทำให้คุณเสียเวลาในการทำข้อสอบมากที่สุด คือวิชาอะไรตามความคิดของคุณแนทตอบสิ สาธิตตอบดิคุณคิดว่าสี่วิชาไทยศาสนาอังกฤษ ความรู้รอบตัวทั่วไปคุณว่าสี่วิชานี้วิชาอะไรที่จะเผาเวลาคุณได้นานมากที่สุดทำให้คุณเสียเวลา
ภาษาไทยครับ
สัสดีอำเภอชาวลินตอบสิวิชาอะไร
ความรู้ทั่วไปครับ
ที่จะทำให้คุณ
อ่า
ไอเอาตามความไอ้นั่นเลยฟรีสไตล์
วิชาภาษาไทยครับ
เราเปิด เปิดโอกาสให้ทุกคนแสดงความคิดเห็นไม่มีการแย้งเพราะว่าความถนัดของแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะใช่ไหมสาธิต
ครับ
มันมีสาธิตคนเดียวว่ามีใครอีกวะเรียกตอบ ธีรพงศ์ คุณคิดว่าวิชาอะไรทำให้คุณช้าที่สุดในวิชาพื้นฐานสี่วิชาเนี่ยในแนวคิดของคุณอ่ะ อาจารย์ให้เลือกระหว่างไทยกับอังกฤษคุณว่าอะไรจะทำให้คุณช้า
ไทยค่ะ
นาเปีย ไทยกับอังกฤษอะไรจะทำให้คุณช้าตามความคิดคุณ
ครับภาษาอังกฤษครับ
เออ เพราะ อ่าไม่เป็นไรขอบคุณมาก แต่อาจารย์แนวคิดอาจารย์นิดนึงนะอาจารย์คิดว่าวิชาที่จะทำให้อาจารย์เร็วที่สุดคือวิชาภาษาอังกฤษถ้าเป็นเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะอาจารย์ไม่รู้ไงเมื่อไม่รู้ทำไงนะเปีย ดื้อหรือมั่ว
มั่วครับ
เออแล้วภาษาไทยถ้าไม่รู้อ่ะดื้อไหม
ดื้อครับ
เพราะว่าอะไรเพราะมันคือภาษาอะไรของเรา
สามจำชาติครับ
เออมันยังเอ้ยเอาเว้ยนี่แหละนี่คือจุดอ่อนเลยอ่ะเฮ้ยเอาซะหน่อยเอาซะหน่อย เมื่อกี้เสียงผู้หญิงชื่ออะไรเพราะว่าถ้าคุณตอบผิดในวันนี้มันจะคือพรสวรรค์ในวันที่คุณสอบมันจะคือสิ่งที่มันถูกอ้าวตอบหนึ่งผู้หญิงตอบอะไร นับเปียตอบอะไร ธีรพงศ์ตอบอะไรตอบมา
สี่ค่ะ
สองครับ
สอง
สองครับ
โดม โจมตอบอะไร
พี่ไม่ได้
ตอบสี่ครับ
สมพงษ์เชื้อยีตอบอะไร
ข้อสองครับ
อ่า นี่ไง
สองครับสองครับ
โอเคพอจบ ขอบคุณมาก ใครที่ฟังไอ้ใครที่อ่านอาจารย์โพสต์โพสต์เรื่องสก แล้วจะเข้าใจ อ่านกันหรือยังใครได้เข้าไปอ่านแล้วว่าสกหมายความว่ายังไงอ่านกันหรือยังในกลุ่มไลน์อ่ะ
สมาชิกสภากรุงเทพมหานครครับ
อ่าไอ้ตรงนั้นไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่อาจารย์ต้องการ อาจารย์ต้องการ อาจารย์ต้องการจะบอกว่า ย ยสทบเนี่ย เขาจะออกคำ จุดแข็งของเขาคือเขาจะใช้ปัญหาสอบที่เราให้เราสับสน ไม่ใช่ข้อสอบที่ยากแต่เป็นปัญหาสอบที่ให้เราคิด คิดผิดทิศทางเปลี่ยนจำคำนี้ไว้ดีนะ ตีความหมายปัญหา ตีปัญหาตีความหมายโจทย์ผิดทิศทางเปลี่ยนจำเอาไว้เลย อย่างอาจารย์ถามว่าในการเลือกตั้ง จังหวัดในการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครนะครับ คำว่าสกมีความหมายว่าอย่างไงเห็นไหมหลายๆคน คิดน้อยเพราะว่าใช้บริบทว่าเฮ้ยนี่มันเกี่ยวกับการเลือกตั้งกทมก็สกก็คือสภาก็ตอบไปตามนั้นแต่บางคนอาจารย์ครับมันมีจุดมันไม่มีจุดมันมีจุดมันไม่มีจุด เข้าใจไหมตรงเนี้ย เราต้องดูบริบทมันเหมือนกัน มาดูข้อนี้ เขาบอกว่าอะไร สิทธา สิทธา
เอาแล้วเก่งเหรอเอาแล้วเก่งเหรอ
คุณอ่านดิ ปัญหาสอบข้อนี้เขาต้องการรู้อะไรของอาจารย์
หน้าที่ของอาจารย์ครับ
เออนี่ไงต้องการรู้หน้าที่เอามาดู จิตมากด้วยเมตตาและกรุณาบ่เอียงเอ็น ใช่ภารกิจหลักไหม ลองตอบพร้อมกันดิภารกิจหลักคืออะไรคุณต้องเข้าใจนะคุณเป็นทหารนะภารกิจหลักภารกิจรองเนี่ยร้อยอาวุธเบาเนี่ยนะภารกิจหลักอะไรและภารกิจรองอะไรสนับสนุนร้อยภารกิจหลักอะไร จิตมากด้วยเมตตาและกรุณาบ่เอียงเอ็น อ่า นี่มันหน้าที่ของใคร โดยตรงพ่อกับแม่
พ่อแม่
อ่านะข้อสอง ขจัดเขาบรรเทาโมหะจิตมืดที่งุนงมถ้าแปลออกมาแล้วคืออะไร สอนให้รู้จักเรื่องอะไรผิดชอบชั่วดี เป็นหน้าที่ของใคร ใครอยู่ที่วัด
พระ
พระค่ะ
ขจัดเขาบรรเทาโมหะจิตมืดเข้าใจคำว่าหะจิตมืดที่งุนงมไหมคือเรื่องอะไรโมนี่คือโมอะไรศาสนาศีลธรรม
พระครับ
โมหะ
โมหะครับ
โมหะครับ
โมหะแปลว่าอะไรโกรธใช่ไหมโมโห
โมหะครับ
เอาเอา โมหะแปลว่าโมโหถูกต้องไหม
โมหะแปลว่าโง่ครับ โง่เขลาครับ
โง่
เออ
หลงหลง
แล้วแล้วโมโห ภาษาบาลีคือคำว่าอะไรครับ
โทสะครับ
โทสะครับ
โทสะครับโทสะครับ
เออเฮ้ยให้ดีนะโดนหลอกเยอะนะวิชาศาสนาศีลธรรมอ่ะโมหะไม่ใช่โมโหนะบางคนเต็มตอบอย่างมั่นใจเลย
โทสะครับ
เพราะมีความโกรธครับมีความโกรธคือโมหะครับคิดว่าโมหะกับโมโหเหมือนกันไม่ใช่อ้าวข้อสามข้อสองผ่านไปข้อที่สี่ ชี้แจงและแบ่งปันขยายอรรถให้ชัดเจน ชี้เกือบไหมเกือบถูกไหมขยายอรรถให้ชัดเจนชี้แจงและแบ่งปัน ใกล้เคียงไหม ต่อไปอาจารย์เฉลยว่าข้อที่ถูกต้อง
คอควายอะไร
คอควายครับ
อนุศาสตร์แปลว่าอะไร
สอน
เห็นไหมขาวๆเนี่ย นี่ไงคุณไปเจอหลอกแบบนี้ไงเห็นไหมบางที มันไม่ได้ตรงคำตอบทุกข้อมันจะต้องแปลจากอะไรมาอะไรจากบาลีจากสันสกฤตมาเป็นภาษาไทยด้วยเพราะฉะนั้นโอบเอื้อและเจือจุนอนุศาสตร์ทุกสิ่งสำสั่งสอนหน้าที่ของอาจารย์คือสั่งสอนเข้าใจหรือยังคนที่ตอบผิด นะคุณจะต้องอย่าไปอย่าไปแปลไทยอย่างเดียวคุณจะต้องดูเฮ้ย
นึกนึกว่าขจัดเขาครับ
ไหน ขจัดเขา ขจัดเขาในที่นี้เขาเขาเขาหมายถึงเขาหมายถึงโมหะเข้าใจไหมแล้วตามด้วยจิตมืดที่งุนงมตรงนี้มันเกี่ยวกับอะไรแล้วคำว่าจิตมืดที่งุนงมอันนี้เราคุยกันนะน้องคิดว่าคือใครควรจะเป็นคนสั่งสอนคำว่าจิตมืดที่งุนงมอ่ะ
พระสงฆ์ครับ
พระพระสงฆ์
เออนะต้องต้องดูบริบทมันให้จบด้วยนะครับอย่างน้องบางทีน้องไปข้ามเลยอนุศาสตร์คืออะไรน้องแบบไม่สนใจไงน้องก็เลยปล่อยข้ามแล้วน้องก็ไปเอาข้อที่โดนหลอกนี่คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ หรือหกสิบสองเนี่ยจำไม่ได้แต่ข้อสอบชอบทำให้
ไม่ยาก
เรา คิดน้อยแล้วตอบเลย คุณจะเจอบ่อยถ้าคุณไม่เข้าไปฝึกกับจากแบบฝึกที่อาจารย์เตรียมไว้ให้คุณในข้อที่หก อาจารย์จะนับหนึ่งถึงห้า ตอบผิดตอบถูกไม่เป็นไร ข้อใดสะกดถูกทุกคำ หนึ่ง สอง สาม
สามครับข้อสามครับสัญลักษณ์บุคลิกภาพและสัมมนาครับ
สี่ ห้า อ่าไม่เป็นไรเก็บไว้ในใจอ้าวข้อสามมาแล้วหนึ่งคนต่อไป เขาถามว่าสะกดถูกทุกคำ ระวังให้ดีไปเจอสะกด
สองครับ
สะกดผิด
เปิดไมค์ดิโบ
ไอ้ข้อสอบตัวนี้คุณต้องระวังนะเวลาคุณอ่านปัญหาสอบคุณอย่ารีบนะข้อใดมีคำสะกดถูกทุกคำข้อใดไม่มีคำสะกดผิดข้อใดมีคำอะไรเงี้ย อันดับแรกก่อนที่จะโฟกัสเนี่ยโฟกัสปัญหาสอบก่อน อ้าวสามหนึ่งคนแล้วเมื่อกี้อาจารย์ได้ยินสอง ผู้หญิงว่ายังไงมีไหมคนอื่นตอบมาต้องตอบอมรอุษา
หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งครับ
หนึ่งครับ
สรุปว่า
หนึ่ง
สรุปว่า
สามกับสี่ตัดออกครับ
มติไม่เป็นที่ไม่มีใครตอบตรงกันเลยเพราะแต่ละคนมีความเชื่อมั่นในตัวเองก็ไม่ผิดเพราะฉะนั้นถ้าใครตอบผิดอย่าลืมเข้าไปฝึกแบบฝึกของอาจารย์ในห้องติวนะครับอาจารย์เตรียมไว้ให้แล้วสมาสนธิบาลีสันสกฤตคำเขมร นะครับมือจดตาจ้องปากท่องสมองจำคุณจะได้เปรียบคู่แข่งขันด้วยเรื่องราวเหล่านี้เอาเรามาดูเฉลยกัน คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อที่ผิด ข้อหนึ่ง คำว่าพล่ากุ้งต้องเป็นตัวลอริง
ลอลิงครับ
สอง อานิสงส์ต้องเป็นอะไรผิดกันบ่อยมาก
สอศึก
สอเสือนี่เห็นไหมโดนหลอกกันบ่อยอานิสงส์
เสือ
สามสัญลักษณ์มีหญิงกี่ตัว
อ๋อสี่ถูก
ตัวเดียวครับ
โหสองสองอันเลยสองผิดเลยใช่ไหมบุคลิกภาพมีควายกี่ตัว
ตัวเดียว
อ่า เห็นไหมเหมือนจะผิดใช่ไหม เหมือนจะผิดข้อสี่แต่ทำไม
บุคลิก
<laughs> เห็นไหมล่ะนี่นะ
เหมือนกิจจะ
นี่คือข้อสอบของการสอบเลื่อนฐานะเป็นนายทหารสัญญาบัตรวิสัยทัศน์ล้วนๆ คิดเร็วได้ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ถ้าเกิดเร็วแบบ ลวกๆก็เรียบร้อย เห็นไหม สัญลักษณ์พล่ากุ้ง อานิสงส์วันนี้คุณจะจำแม่นเลยคนที่ตอบผิดวันนี้คุณจะได้พรอันประเสริฐเลยว่าฉันจะจำแม่นเลยในตรงนี้ เอาเรามาดูข้อเจ็ด คำซ้อน ซ้อนคืออะไรซ้อนก็คือเอามาให้อยู่กันเยอะๆๆๆๆนึกถึงมอเตอร์ไซค์อ่ะอาจารย์จะชอบพูดมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันน่ะหนึ่งคนเนี่ยที่มันก็ยังว่างเหลือสองคนก็ยังว่างถ้าสามคนสี่คน ประโยคความเดียว อ่านแล้วเข้าความเข้าใจเลยไม่ต้องอะไรมาก ตอบข้อหนึ่ง ประโยคความเดียวประธานมีกิริยากี่ตัว
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียว
คำว่าอะไร
กำลัง
กำลัง
กำลังขึ้นเห็นไหม
ขึ้น
นี่คือกริยาเลยไม่ใช่ไม่ใช่แยกกันนะไม่ใช่กำลังแล้วก็ขึ้นไม่ใช่มันคือความหมายเดียวเลยกำลังขึ้น นะครับ สองกับสามเนี่ยเป็นความซ้อน สี่เป็นความรวม เรื่องนี้ก็มีออกประมาณหนึ่งข้อนะครับประมาณหนึ่งข้อไปศึกษาอาจารย์เตรียมไว้ให้แล้ว ดูให้ดีประโยคความ ทั้งหมดเนี่ยประโยคความเดียวความรวมความซ้อนน้องว่าประโยคอะไรที่สามารถตีความหมายได้เร็วที่สุด ง่ายที่สุดน่ะ
ความเดียว
อยู่ความเดียวครับ
เพราะว่าดูแค่อะไรอย่างเดียว
ประธานกับกริยา
ครับ
กิริยาแค่แค่เท่าไหร่
ตัว ตัว
ตัว
ตัวเดียว
เดียวครับ
เดียวก็คือความเดียวแค่นั้นเอง
ตัวเดียวครับ
อ้าวข้อใดเป็นคำที่เกิดจากการเลียนเสียงธรรมชาติทุกคำเอาละดิเอาละดิทุกคำด้วยมีอย่างละสองสาม ตุ๊กแกต๊อกแต๊กต้วมเตี้ยมออดแอดอุ้ยอ้ายอุดอีดโวยโวยวีดวีดวูดวูดโครมโครมคึกคึกตัดออกก่อนเลย ข้อหนึ่งตัดออกไหมเสียงต้วมเตี้ยมมันเป็นกิริยาหรือเป็นเสียง
ตัดออก
ต่อครับ
ตัดอะไรออกคำว่า
ข้อสามครับ
ต้มเตี้ยม
ตัดกอไก่
เตี้ยม
ข้อสองตัดอะไรออก
อุ้ยอ้าย
ออดแอด
อุ้ยอ้าย
อุ้ยอ้าย
กับอะไร
ออดแอด
อ
ออดแอดอาจจะเป็นเสียงไม้ไผ่ก็ได้ ได้ไหม
ออดแอดเสียงไม้ไผ่ได้ครับ
แล้วอุ้ยอ้ายหมดสิทธิ์อุ้ยอ้ายคือคำอะไร
เหมือนเหมือนคำกริยา
ยาวิเศษ
เออคำวิเศษใช่ไหม
กริยา
คำวิเศษนะครับ
วิเศษไว้แสดงกับคนที่ทำอะไรทำไมเชื่อง
เชื่องช้า
ยิ่งช้า
เออ หนึ่งตัดต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมอุ้ยอ้ายใช้ด้วยกันได้นะ สามกับสี่เอาแล้วคึก คิกคิก โวยโวยวีดวีดวูดวูดเอาแล้วจินตนาการส่วนบุคคลแล้วโวยโวยมันเป็นตัวอะไรได้บ้างวะเอ้ยเสียงธรรมชาติเนี่ยมันมีทั้งธรรมชาติคำว่าธรรมชาติมันไม่ใช่แค่ต้นไม้ หรือยังไงอะไรเสียงน้ำเสียงเนิ้มวีดวูดวูดอ้าว
เสียงสัตว์ก็ได้
ให้เวลาสี่วินาที เหลือสามกับสี่ หนึ่ง
สามครับ
สาม
สามครับ
สามค่ะ
สามครับ
มติเสียงส่วนใหญ่ตอบข้อสาม ถูกต้อง คึกเสียงธรรมชาติจะเป็นเสียงอะไรบ้าง อาจารย์อยากให้มีคนแย้งคำว่าคึกเสียงอะไร มีไหมพอนึกภาพออกไหมคำว่าคึกอ่ะ
คิดคิดไม่ออกครับ
คึกคึกได้ครับคึกคึก
ฮะ
คึกอย่าง
คึกดิเขาให้คำว่าคึกคำเดียวดิ โครมโครมนี่ยังมีไหมเสียงธรรมชาติอ่ะ
มีครับ
นะ โวยโวยเนี่ยได้เลยไหมโวยโวยเนี่ย ชะนีมันจะร้องผัวผัวใช่ไหมโวยโวยมันจะออกอารมณ์นี้เลยไหมอะไรอย่างเงี้ย วูดวูดมันก็มีนะ ถึงแม้เรานึกไม่ออกแต่เอาความน่าจะเป็นไปได้อะแต่คึกเนี่ยอาจารย์คิดไม่ออกคิกคิกเนี่ยมันก็อาจลิงมันอาจจะหัวเราะนะลิงมันเคยหัวเราะนะ เนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องจินตนาการส่วนบุคคลแล้วแต่อันดับแรกเนี่ยถ้าน้องนึกถึงความจริงน้องตัดหนึ่งสองออกได้แต่เนี้ย สมองน้องจะมีพื้นที่ในการคิดมากกว่า ทุกเรื่องอะทุกวิชาแต่ถ้าน้องยังมีหนึ่งสองสามสี่อยู่ในใจอยู่นะเรียบร้อยเลยมันเยอะมากเลยมันจะต้องเดี๋ยวมาหนึ่งเดี๋ยวมาสองเดี๋ยวมาสามเดี๋ยวมาสี่เดี๋ยวมาสี่เดี๋ยวมาหนึ่งมันจะปวดหัวแต่น้องตัดออกโป้งเนี่ยเห็นไหมความน่าจะเป็นมาแล้ว นะจำสูตรนี้เอาไว้ตัดคำตอบที่ไม่ใช่ออกให้เร็วก่อน ถ้าเกิดการสับสน
ถูกครับ
เอาวัจนะภาษาบอกไปแล้วให้เวลาห้านาทีวัจนะอวัจนะหนึ่ง สอง สาม สี่ห้าหมดเวลา ตอบ
สาม
ข้อนี้ยากเพราะเขาไม่ใช้
สี่สี่
เขาไม่ได้ใช้ภาษาไทยโดยตรงถูกต้องไหม
สี่ครับ
อวัจนภาษาคือภาษาอะไร
ก็
สองครับสอง
เดี๋ยวดิอวัจนภาษาคือภาษาอะไร ภาษาที่แสดงออกด้วยอะไร
ท่าทางครับ
อ่า
กิริยาท่าทาง
เพราะฉะนั้นไม่ได้ใช้คำพูดนะครับสีหน้าถือว่าเป็นอวัจนภาษาไหม
สีหน้าใช่ครับ
อ่า ตอบนะคนที่ยิ่งไม่ค่อยรู้เรื่องคุณต้องฟังอาจารย์ปุ๊บแล้วคุณต้องเร็วนะคุณต้องมีสมาธินะ อวัจข้อใดข้อใดเป็นอวัจนภาษา วันครอบครัวพร้อมกันวันได้พบ วันประสบสังสรรค์ญาติผู้ใหญ่ เป็นอวัจนภาษาตรงไหนอ่ะ
สองสองครับ
ข้อสองครับ
คำสัญญาที่ให้ไว้แต่ก่อน
เหมือนสายลม
เหมือนสายลมอ่อนๆผ่านไปมาคำสัญญานี่เป็นอวัจนภาษาหรือเปล่าคำว่าสัญญา
ไม่
เป็นวัจนะ
พบปะสังสรรค์น่ะคุณเป็นใบ้หรือเปล่า คุณต้องทำอะไรการพบปะสังสรรค์เนี่ย
พูดคุยกัน
เวลาคุณ
ต้องพูดคุยครับ
เออเวลาเช้าเนี่ยเช้ารวมพลหน้าแถวอ่ะผู้พันมาชี้อ่ะ วัจนะหรือวัจนะ พบปะใช่ไหมเพราะฉะนั้นข้อสี่ตัดทิ้งได้ไหม
ได้
ได้ครับ
ได้ครับ
นะนี่เห็นไหมข้อสอบยศเนี่ยมันไม่ได้มานี่คือข้อสอบยศนะอาจารย์จะบอกให้นะ คุณจะสอบสนามสอบไหนอาจารย์ก็ไปเฟ้นหาไอ้พวกยากๆมาเพื่อให้คุณไปรับมือนะ ไม่ใช่ อะไรตรงนั้นนะ เนี่ย เป็นไงมันหลายมิติไหมการตีความคุณว่าหลายมิติไหมเรื่องนี้เห็นไหมบางทีเนี่ยอ่านปรูด วันถึงคำว่าผู้ใหญ่นั่นแหละไม่ยังหาอะไรไม่เจอเห็นไหมอาจารย์ให้ทิกว่าเฮ้ย การพบปะสังสรรค์เฮ้ยมันคือการคุยกันนี่หว่าเฮ้ยมันไม่เกี่ยวเลยตัดทิ้งคำสัญญาคำว่าคำสัญญานี่คืออะไรใช้เขียนหรือใช้พูด
พูด
พูด
จะพูดครับ
พูด
ตัดทิ้งได้ยังสามสี่
ตัดทิ้งได้ครับ
ได้แล้วครับ
ได้ครับ
เอาละมาแล้ว อภิวันอัญชลีสี่นักเขียน อภิวันคืออะไรศาสนาศีลธรรม
ไหว้ กราบไหว้
ไหว้
ยักยกมือ
แล้วข้อหนึ่งคำว่ากล่าวขานเป็นอวัจนะหรือวจนะ
เป็น
อ้าว
วจนะครับ
เป็นวจนะเพราะเป็นพูดครับ
วัจนะวัจนะ
ตัดข้ออะไร
ตัดข้อหนึ่งครับ
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่งครับ
ถึงบางอ้อยัง
ถึงแล้วครับ
ยัง
ยากไหม ถาม
ยากครับ
ยาก
คำถามยอดฮิตเหมือนเดิม
นาทีครับสี่นาที
ข้อนี้ยากมากครับ
ยากครับยากครับแต่ผมตอบได้คนแรกครับ
<laughs> นี่เห็นไหม คิดให้บางข้อต้องคิดลึก ไม่ใช่มาปุ๊บปุ๊บนะ ฝึกไว้นะ ไปดูให้ดีนะ น้องเจออวัจนภาษา น้องต้องอ่านว่า เฮ้ย กล่าวขาน เนี่ย หาคำสำคัญ เทคนิคการทำข้อสอบคือน้องต้องหาคำสำคัญให้เจอแค่นั้นเอง กล่าวขาน เฮ้ย กล่าวขานมันออกจากปาก เอ้ย จบเลย ตัดทิ้ง ไม่เกี่ยว สัญญา เฮ้ย มันไม่ได้ใช้สัญญาเขียน คำสัญญา คำว่าคำก็ต้องออกจากปาก เห็นไหม อันนี้ยังไม่ค่อยยาก ไปเจอคำว่าพบปะสังสรรค์มันลึกลงไปอีก โอ้โห มันแสดงให้เห็นว่า แล้วกิริยาของการพบปะสังสรรค์มันเป็นยังไงวะ สมาคมคนหูบอด <laughs> ตา ตาบอดหูหนวกหรือเปล่า หรือไม่ใช่ มันคนปกตินะครับ จำไว้ให้ดี เดี๋ยวคุณไปเจอ เพราะฉะนั้นคุณเข้าใจคำว่าอวัจนภาษาแล้ว ตอนนี้วจนะคุณก็ง่ายขึ้นนะครับ ตัว